สวัสดีครับวันนี้แม่จะพามาเที่ยวที่
ไม่ใช่พาเที่ยวครับ วันนี้แบทแมนพากินจะพามากินที่ร้านอะไรครับ
ร้าน
ร้านสแต็กแดกตำของอีทโบงลางจ้า
สา
อ่ะไป เดินเข้าร้านเลย
นี่อุ้ยแบบนี้ไอ้เป็นมาดูวิวด้วยนู่น
ได้ หาที่นั่งก่อนครับ เมนูแรกมาแล้วครับ คืออะไรครับ เมนูแรก
เมนูข้าวคนอีสาน
ข้าวคนอีสาน ข้าวอะไรเรียกว่าข้าวอะไรครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็อันนี้อะไรครับ อันนี้คืออะไร
ยำเจจะคือ
น่ากินมากอะไร
ซอยจุ
ไม่ใช่ซอยจุ คือยำวุ้นเส้นทะเลจ้า น่ากินไหมคะทุกคน กับข้าวมาครบแล้วนะคะ ก็มีป๋าเขาสั่ง อะไรนะ
นะ
หมูกรอบ
กรอบ
ใช่ไหม หมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูกรอบแล้วก็ คอหมูย่าง
นี่ร้านอะไร
แล้วก็ส้มตำไทยไม่ใส่พริกของแบทแมน
จะแตกเลย
แล้วก็ต้มยำ
จะแตกแดกตำเหรอ
เนื้อน่องลาย อันนี้เป็นต้มยำเนื้อน่องลาย ส้มตำน่ากินมากของแบทแมนไม่ใส่พริก แบทแมนเขาเริ่มกินส้มตำได้แล้วค่ะทุกคน แต่ยำวุ้นเส้นเนี่ยน่ากินสุดๆ
เอาซอยจุไหมลูก
อ่ะมา
ฮะ
กินได้เลย
ไม่ลองซอยจุเหรอ
อ่ะกินได้เลย
ฮะเห็นชอบพูดซอยจุ
เออเห็นทอดพวกซอยจุปิดคลิปไงสั่งซอยจุให้กินเอาไหม เอาไหม กินได้เลย อ่ะอันนี้ข้าวเหนียวของคุณ
คนอีสาน
ไม่อีสานก็กินได้จ้า
หนูรู้ว่าไม่อีสานก็กินได้ แต่มันเป็นของอีสาน
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
กินข้าวลูกกินข้าว
อาหารอีสาน
กินเลย
สองลูก ทำอะไรอ่ะ อัดเหรอ
อัดอยู่
ส้มตำหนูอ่ะ
กล้องอยู่ตรงนู้นกล้องอยู่ตรง แฟนส่งมาที่กล้อง
เหรอ
แฟนทำท่าฟินๆใส่กล้องดิ มันไม่ใช่หมูกรอบ สามชั้นทอดใช่ไหม
อร่อยปะ
สามชั้นทอด
ข้าวได้ไวว่ะ ข้าว
พอไปก็
อร่อยปะ
ไม่น่าเลย
ไม่รู้ว่าไงนะฮะ ครับมือกลองก็โดนไมค์ตัวเองนะครับ
สั่งข้าวได้ไวนะแป๊บเดียวเอง
วันนี้เรายังไม่ถึงไหนนะเรากินไอติมมาแล้วนะคะ
สั่งไปแป๊บเดียวได้เลย
ยินดีต้อนรับด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีนะครับ
พูดนะคะ มีสามแก้วพอดี
มีพี่สาวพี่ชายด้วยนะครับโอ้ตั้งแต่บรรเลงแล้วโอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
คุณ
มัดมุม
พี่ชายเราไง
ครับครับใช่ใช่ครับ
อัศนีวสันต์เราไง
ครับสุดยอดเลยนะครับ
ท่านลูกชายแกหล่อมาก
ขอเพลงนี้มานะครับโอ้นานมากเลยนะครับจำไม่ได้
นั่นไง มีแนะนำขึ้นมาซ้อมบทเพลงนะคะมีนึกสงสารแล้วก็อีกเพลงหนึ่งของ
ผู้พงศิษฐ์ครับ
ปูพงศิษฐ์ด้วยนะคะสาวส่งออก นะ สาวส่งออก ขออนุญาตเป็นไฟกระท้อนสักเพลงกันละกันนะคะอันนี้ก็ส่งออกเหมือนกันค่ะ
ครับ คล้ายๆกัน
ส่งไปแล้วก็ส่งกลับมาเหมือนกันนะคะ
ความหมายคล้ายๆกันเนาะ
ใช่คล้ายๆกันเลยไฟกระท้อนนะคะ
ขออนุญาตจัดแทนแล้วกันครับ
แม่งยิ้ม200
ขออนุญาตจัดแทนกันละกันนะคะความหมายดีๆนะคะความหมายให้ใครไม่ได้มาทั้งตัวนะคะ ความหมายดีๆสักหนึ่งบทเพลงค่ะ ไม่ได้ฟังนานแล้วด้วยตรงนี้ จัดสักหน่อย จะกลับมาเมื่อไร นั้นเปลี่ยนผ่านนานแมงดาที่เคยพาเจ้าไปขายจะดูผ้าขาวของอกกระดูก
น้ำหนูไว้ไหนเนี่ย
สาวทุ่งนา
ไว้ตรงนั้นแหละ
ก็รีบกลับมาบ้าน
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยจะหมดแล้วโอ้โห
หลังที่จากไปหลายปี
อร่อยเหรอ
แม่กินสามชั้นทอดเยอะมาก
ช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบ
อร่อยไหม อร่อยทำไง อร่อยทำไง
แต่ยังไม่มีใจช่วยชีวิต
ยกนิ้วขึ้น
ครับ ช่วยชีวิตกับ
แบทแมนทำดีๆครับ
ฟังเพลงอะไรอย่าลืมแนะนำขึ้นมาได้นะคะพี่สาวนะคะขอเพลงขึ้นมาได้นะ
กวนตลอด จิ้มน้ำส้มตำด้วย
หัวใจนิสัยพอดี
อันนี้คือสูตรแซ่บสูตรแซ่บ
ใหม่พัชรีกับมา
เดี๋ยวค่อยเวลาส่งตอนปิดก็ได้มั้งพอก่อนมั้ง
สูตรแซ่บ
ฮะ
สาธุค่ะ ลูกกำลังฟังอยู่ในใจอยู่
หัวใจนิสัยบ่ดีแล้วต่อใจบ่มักดี
กินกุ้งเลยแบบ
วางแผนไว้เบิดแล้ว
กุ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอากุ้งในยำวุ้นเส้นไปใส่ส้มตำให้แบทแมน อร่อยไหม แซ่บปะ
สักเพลงเพื่อชีวิตนะ ฟังสบายสบาย
ไหนโชว์กินส้มตำดิโอ้โหข้าวเหนียวคำเบลอเลย
ลมเย็นๆเนาะ
ข้าวเหนียวคำเบลอ
เนื้อน่องลาย
กินส้มตำโชว์ ฝากินเนื้อน่องลาย
เน้นเน้น
แซ่บแซ่บ ไหนโชว์กินส้มตำดิ ตักส้มตำ โชว์ดิ ซ้อนดิลูก ข้าวเหนียวอ่ะ นี่ <laughs> ใช้มือตลอด อร่อยไหมครับ น้ำหมด รอน้ำก่อนสั่งแล้ว กินแต่น้ำ อะไรอร่อยสุด ชอบอันไหนสุด ชอบอันไหนมากสุดครับ มีสามชั้นทอด เมื่อกี้มามีพูดผิด ว่าเป็นหมูกรอบ เป็นสามชั้นทอด จิ้มน้ำส้มตำนิดนึง ใครชอบกินแบบนี้บ้าง จิ้มจุ่ม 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 เอา <laughs> แล้วตก
เบเบดนี่เบเบด
เบ็ด
เป็นเบเบด
ดอกไม้ประดับตกแต่งจาน ดู ปากตรงเลยกินคำเบลเลอร์เลย Sigma boy ดิทำท่า sigma boy ดิ แล้ว อิ่มยังครับ อิ่มยังครับ
อิ่มมากมาก
ก็น่าจะอิ่มนะครับ ดู เหลือข้าวเหนียวอยู่หน่อยหนึ่ง ส้มตำหมด หมูสามชั้นหมด
ไอ้ลมพัดอยู่ในลมปอดหรือเปล่า
วุ้นเส้นหมด
ทำไมคะ
หรือเปียก
อะไรนะคอหมูย่างหมด
ไม่หรอก มันเย็นอยู่มันเย็นแบบ
ต้มแซ่บหมด เกลี้ยงเลยจ้า
เนี่ยดี
อ่ะเหลือข้าวเหนียวกินให้หมดดิ
เดินเข้าบ้าน
จุ่มน้ำจิ้มในข้าวเหนียว
เดี๋ยวจะให้คุณพี่เสื้อสีฟ้านะคะโต๊ะ
เหลือแตงกวา
อ่ะ
จิ้ม
ยาวด้วยกันแล้วกันนะคะ
เฮ้ย
แนะนำขึ้นมาด้วยค่ะ
อ่ะกินหลอก
3 บทเพลงค่ะ
กินโชว์ กินโชว์ที่กินโชว์
ตอนนี้เราลดราคาของ
กินโชว์พี่พี่ FC ดิแบทเร็ว
เหมือนจะรู้แล้วว่า โปรโมชั่นวงของเรา3เพลงร้อยนะคะ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้พี่พี่ FC ที่กินผัก
กิโลละ 120นะครับทุเรียนนะครับจันทบุรี
กินผัก กินผัก ดูดิ
สักครู่นะคะเดี๋ยวให้
กินกิน
อันนี้กว่า
น้องเดี๋ยวให้พี่คุณพี่กับน้องสาวคนสวยกินอิ่มก่อนนะคะ
เออกิน กินผักโชว์ กัดทีละนิดดิ อร่อยไหม
ถ้าจะหิวข้าว
<laughs>
ผมสีอ่ะ
ไม่กินผัก
ไม่ต้องมายิ้ม ถ้าจะหิวข้าวอ่ะพูดแล้ว
จัดทรงผมหน่อยดิ อร่อยไหมครับร้านนี้
อร่อย
จะ กาศดีไหม
ดี เฮ้ยของหนูเพิ่งเห็นแล้วนะนะครับ
โชว์อะไรธง
ไม่ใช่ธง
อะไรอ่ะ อ๋อ ชื่อร้าน แบทแมนเราชี้ชื่อร้านให้ดู
กรรมเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักร้ายคู่กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไม่
เราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน
อยากจะบินตองดอกไม้กับเขาแมงเม่า
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์ซอยจู
บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย